วัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันอังคารที่ 2 เมษายน 2024 อธิษฐานเผื่อคริสตจักร ข้อท่องจำ เพราะเหตุนี้นับตั้งแต่วันที่เราได้ยิน เราก็ไม่ได้หยุดในการที่จะอธิษฐานขอเพื่อท่าน ให้ท่านเพียบพร้อมด้วยความรู้ถึงพระทัยของพระองค์ ในสรรพปัญญาและในความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 9 อ่านเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 16 ถึง 20 อ่านพระคัมภีร์ใน 1 ปี 2 ซามูเอล 8 ถึง 11 1 ข้าแต่พระบิดา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระสิริที่ประทานแก่คริสตจักรของพระองค์ และสำคัญสำหรับทุกอย่าง ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำผ่านทางคริสตจักรของพระองค์บนแผ่นดินโลก 2 ข้าแต่พระเจ้าโปรดช่วยคริสตจักรในประเทศของข้าพระองค์ ให้ยังคงซื่อสัตย์ต่อการทรงเรียกของพระองค์ อย่าให้คริสตจักรหลุดลอยไปจากจุดมุ่งหมายบนโลกนี้ในพระนามของพระเยซู 3 ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดให้ความรักของพระองค์เพิ่มขึ้นท่ามกลางนิกายต่างๆของคริสตจักร ให้เราทุกคนเห็นตัวเองเป็นหนึ่งเดียวในพระนามของพระเยซู 4 ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดช่วยเหลือผู้นำคริสตจักรทั่วโลก ปกป้องพวกเขาจากการโจมตีของศัตรู และอย่าปล่อยให้พวกเขาเหนื่อยล้าในการทำงานของพระองค์ในพระนามของพระเยซู 5 ข้าแต่พระบิดา ขอทรงโปรดจัดเตรียมทรัพยากรสำหรับคริสตจักรของพระองค์เพื่อพัฒนาอาณาจักรของพระองค์บนโลกนี้ในพระนามของพระเยซู 6 ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดเพิ่มอิทธิพลของคริสตจักรในทุกด้านของชีวิต และทุกด้านของความพยายามของมนุษย์ในพระนามของพระเยซู 7 ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดช่วยคริสตจักรในประเทศของข้าพระองค์ให้เอาชนะความท้าทายทั้งหมดที่อาจเกิดขึ้น ขอทรงช่วยให้เราประสบชัยชนะในพระนามของพระเยซู 8 ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดให้พระวิญญาณและฤทธิอำนาจของพระองค์เต็มคริสตจักรของพระองค์ ขอทรงช่วยให้เราได้รับประสบการณ์ถึงฤทธานุภาพของพระองค์มามากกว่าคริสตจักรในสมัยก่อนในพระนามของพระเยซู 9 ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดจัดเตรียมทุกสิ่งที่คริสตจักรต้องการ เพื่อดำเนินการตามพระบัญชาของพระองค์ในการนำจิตวิญญาณมาสู่อาณาจักรของพระองค์ ขอทรงจัดเตรียมและให้อำนาจแก่เราในการปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์บนโลกในพระนามของพระเยซู 10 ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดปลูกความรักนิรันดร์ของพระองค์ไว้ในคริสตจักร เพื่อที่เราจะได้แสดงความรักต่อโลกและดึงดูดดวงวิญญาณเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์มากขึ้นในพระนามของพระเยซู 11 ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดประทานสติปัญญาแก่คริสตจักรเพื่อครอบงำคนรุ่นของเราและแม้แต่รุ่นต่อๆไปในพระนามของพระเยซู 12 อธิษฐานส่วนตัวของท่านสำหรับการประชุมท้องถิ่นของท่าน